สวัสดีครับท่านผู้ชมในในในวันนี้ อยู่กับผมเองกับดัน กับเกมที่ชื่อว่า My World ในวันนี้เราก็จะมาเล่น ผาแบบใหม่นะผมรูปแบบใหม่นะ เดี๋ยวเราก็บอกเองแหละ แต่ก่อนอื่นเราขออนุญาตขุดเจาะก่อน โอเค โอเคอย่างน้อยก็มีของอยู่อะ อะไรอะทำไงนะ อะไรอะไรเอาเอากลับสิ เราเก็บ แล้วเดี๋ยวเราว่าแต่ ไอ้นี่จะทำไงถึงจะ จะไม่ได้เลย เฮ้ยอะไร โอเคกลับมาอีกรอบ โอเค sorry โอเควันนี้เดี๋ยวไปขโมยของบ้านคนอื่นดีกว่า เอาแล้วขโมย โอเคผมว่าเดี๋ยวจบไว้เท่านี้กันดีกว่าเดี๋ยวไปต่อกันที่เกมต่อไปเอ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนไปเราไปสำรวจบ้านดีกว่า บ้านขอไอ้เจ้าหมอนี่ โคตรโง่ แล้วคือโดนทิ้งคือโดนลบด้วยนะ โอ้เขาใช้ดาบ อย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ยอะไรอะถ้ำเหรอ <coughs> เฮ้ยเราเอ้ยขึ้นขึ้นสิ เอ้ย เอโต เอโต เดี๋ยวขึ้นยังไงขึ้นไม่ได้โอ้ขึ้นได้ละ วันนี้ เดี๋ยว ผมอยู่ไหน โอเคสำหรับเกมเกมแรกไปก่อนนะครับไปเกมเกมต่อมาเนี่ยจะเป็นแค่ตาเดียวนะผมก็จะเป็นเกมสุดท้ายแล้วโอ้ เราเล่นสามตากันดีกว่านะครับสำหรับเกมเกมนี้โอเค มา ดูซิเราจะผ่านจากคุณไว้ได้ไว้ได้ได้เปล่า อันนะ อีอี ไอโยโจมิส เขาว่า จอยไฟไนวัน เดี๋ยวเดี๋ยว multiplayer เหรอ เดี๋ยว คือเดี๋ยวก่อนนะผมจะเล่นธรรมดา ไม่ถึงต้องมาให้อย่างนี้ก็ได้นะ คุณเป็นชิก้า อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เอโต เอากล้องหายไปไหน นี่กล้องนี่ Attack Power อุ้ย ชิกาชิเกน ชิกาชิเกนชิกา เอาโอเคเอา เอโต เอโตเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยก็ อ๋อ ต้องรอเวลาก่อน คือเราต้องรอตอนที่มันเปิดประตูแล้วเราค่อยจัดการ เออ มาใหม่เลยเห็นไหมกัปตัน เราต้องอยู่จากแคมเจ็ด โอ้โห ไกลอะ แต่ว่านะ อันนี้คือตอนที่ชิก้าทำอาหารเหรอ คือมันคือเขาไม่รู้ไง เขาเลยทำมั่วไป คือกำลังจ้องมองกำแพงอย่างดีเลยเหรอ ว่าอะไรของเกมเนี่ย เฮ้ย แล้ว เฟดดิ เฟดดิ เดี๋ยวก่อน คือมันจะเปิดประตูไหมนั่นน่ะ แต่มันเรียกว่าไม่ได้เปิด ประตูไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ ดี เราไปก่อน แล้วค่อย attack ที่ทีเดียว ก็จะเปิดประตู ถ้าเราไม่เปิดประตูเราไม่ต้อง attack ครับผม เอโต ถ้าเกิดเปิดประตูรอบนี้ฉันฆ่าแกแล้วนะ เปิดประตูสิ เปิดประตูสิจ๊ะหนูน้อย เปิดประตูแล้วเปิดออกดู แล้วฉันจะไปหาเธอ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  เอาเฟรดดี้ ไม่ดิบอนนี่แกล้งอ่ะ นี่ทีโพสเลย นี่วันนี้ทีโพส วันนี้ทีโพส ฟ็อกซี่ ชิก้า เฟรดดี้ทีโพสสารวีเกม โคตรสั้นเลย โคตรน้อยสำหรับวันนี้เกมนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย บายของจริงครับ